เออถ่ายเนี่ยเฮ้ยหมอ โอ้เอาหลายๆเนี่ยทางในยาวไปทางในเลย
ประเพณีเลี้ยงบ้าน เลี้ยงบ้าน
เลี้ยงบ้านเลี้ยงหอ
เฮ็ดทุกปี
ทางในพุ่นมันหลายเนี่ยยาวไปทางในพุ่น
เลี้ยงไก่ค่อยบ่อยากย่างก็ได้ เจ้าย่างให้นี่บ่ บอกไปนำ เพราะว่าข่อยลงไปนี่อยู่ ไปทางนี้เด้อ ไปทางนี้เด้อ
ไปทางนี้เลยบ่
แม่น บอกไปนำเด้อ
เออ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ เลี้ยงบ้าน เลี้ยงบ้านบ้านป่งขามสองหมู่ ประเพณีบ้านเมือง โอเค เลี้ยงหอพี่น้องตุ้มโฮม โอ้ กุมกันสองคนเลยบาดนี้เนาะ มันตัวใหญ่หลาย เออ <laughs> เลี้ยงบ้าน ประเพณีเลี้ยงบ้าน ป่งขามหมู่ 1 หมู่ 8
ยังเลยนี่
โอ้ ไก่ตัวใหญ่ขนาดเลยเพิ่นนี่ บ่ ทางเข้าหอยาปูเด้อนี่ ทางเข้าหอยาปูประจำบ้าน ยาปูบ้านป่งขาม ตอนนี้กำลังรวบรวม อาหารหวานคาวให้ยาปู นี่ ยาปูเพิ่นกำลังทำพิธีของเพิ่นอยู่ อันนี้เป็นการเลี้ยงบ้าน ลงก่อนลงไฮ่ลงนาประจำปีของพี่น้องชาวบ้านป่งขาม หมู่ 1 แล้วก็หมู่ 8 ครับ นี่ยาปู หอยาปู ขอโทษเด้อยาปูเด้อ ลูกหลาน แพร่ภาพให้พี่น้องชาวบ้านเฮาเบิดสุผู้สุคนได้เบิ่งได้แยง ว่าประเพณีบ้านป่งขามหมู่ 1 หมู่ 8 ก่อนสิลงนาเพิ่นเฮ็ดแนวใดแนวใดแต่ละปี พี่น้องมาตุ้มโฮมกันนี่หลายเลย โอ้ พี่เพิ่นกำลังเอาน้ำเข้ามานำ พ่อใหญ่เพิ่นเอาน้ำเอาหยังเข้ามานำ ยังบ่ทันได้แล้ว เอามามอบให้ยาปู คนกำลังหลั่งไหลมาหลายตอนมากมายเลย หลายขนาด
อ๋อมันคือเป็นแฟต เดี๋ยว
บ่รู้แหล้วตัวให้เฮาเฮ็ดเฮาก็ถือไปแบบนี้ ตัวอย่างซะ
แหม่
งบประเพณีได้บ่ปีนี้
อันใดก็ครับ
งบประเพณี
ประเพณียินน่ะบ่
บ่แล้ว
นี่น่ะบ่
ผู้ตา
ได้
จะได้ 8,000 บ่
ปีนี้ได้
แม่นเด้ซื้อของเขามาหาตั้งอยู่หั่น 6,000 เอาไว้เอาในตู้ไก่ 2,000
มันคือเป็น
เออเออเออเอาเขียงบ่ อืมเห็นว่าจะข่อยยังอยากมีเจ้าบ่หรือมีข่อยนี่
อันนี้มีเจ้าอันนี้มี
เออแม่เออแม่เขา นี่ก็ไปคมแต่หัวดอกก็ไปคมแต่หัวดอกเพราะแต่หัวจับหัว
แล้วบาดนี้ก็บ่เฮิงดอกฟ้าลงหน้าแน่เนี่ย
หมดแดงเด้อข่อย
นี่มดแดงน้ำเนาะ
นั่นในเอามาใช้หมดแดงนั่น
หมดแดงเอามาตั้งแต่โคกพุ่นแล้วไว้อยากได้อยู่บ่
มานี่มานี่
แล้วมันเอาลงไปแล้วก็แล้วนะ
มีใบซ่าถูกใจ
หืม หืม ใส่แหละใส่บางยานี่นะ
ฮะฮะฮะอันนี้ก็สิมาท้าทายตะลูก ข้างอยู่ปากหมอผีว่าเต้
ใส่ยา ใส่ยาซุ่ม
โอ้ย
ใส่ยาซุ่มน้ำเนี่ย
ฮะ
ใส่ยาซุ่มน้ำ
ผู้ยายสายอยู่ผู้ พูนยายสายอยู่ผู้
ใส่ยาซุ่ม
เอาพระเจ้าด้วยบัด
แม่น
เอา
ไปพุ่นดูกว่า
ถ่ายใบผักชีมันอยากๆนะปีนี้ผักชีเยอะ
บ่